นี่ไอ้บิ๊ก
ครับครับครับ
วันนี้รู้ใช่ไหมมีตู้ใหม่เข้าด้วย
ไม่รู้อะดิ
ไม่รู้ก็เฮียอะไร
<laughs>
นี่ผมเตรียมเพชรมาผมกะว่าจะเอาไว้สัก C6 ครับเตรียมเพชรมาเรียบร้อย
C6 เลยเหรอ
C6 เตรียมมาเรียบร้อยเลย
เหี้ยเตรียมเป็นแสนเลยวะเนี่ยเพชรเนี่ย
เดี๋ยวคนดูนะผมมีเท่าไหร่นี่
โห ไอ้เหี้ยได้มึงจะได้สักซีไหมเนี่ย <laughs>
<laughs> ไม่แต่ผมเตรียมไว้แล้ว
ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งยังไม่ออกให้มึงเลยมั้ง
ผมเตรียมไว้แล้ว40โลไงตู้ก่อน
อ๋อ
แต่ว่ารอบนี้มันไม่การันตีนะก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าแต่คิดว่าได้แหละได้แหละ
คือ คืออาจจะหลุดเรทอะนะ
อาจจะหลุดเลทใช่ใช่ใช่เอ้ยนี่ผมมีของมาด้วยมันต้องใช้อันนี้ก่อน
ครับ
นี่ไปอ่านมานี่อ้าวไม่ใช่นี่
อ่า
Holy Water เขาบอกว่าพอกินเราจะได้5ดาวเลยเว้ยอันเนี้ยจริงๆนะ
ไอ้น้ำอุปทานหมู่เนี่ยนะ
น้ำอุปทานอะไรได้แหละ
<chuckles> ไอ้เหี้ย
ลองเลยกันไม่เคยลองเลยแล้วเขาบอกจะรู้สึกถึงพลังด้วยนะ
มึงแดกจนมึง
นี่ไงรู้สึกถึงพลังด้วยคุณเห็นไหม
โอ้โฮ มึงแดกจนมึงแดกจนมึงเยี่ยวแตกกูไม่ออกให้มึงหรอก5ดาว
นี่ไงเดี๋ยวผมเปิดเลยเดี๋ยวอ้าวนี่เปิดแล้วเหรอ
เอาดิ
หมวกโอ้โห ก็ผมมันพอแล้วอะถึงนั่นน่ะแต่ถ้าออกเร็วหน่อยก็ดีนะ อุ๊ย เฮ้
หน้าไม่เหมือน Xiao เลยอะ
คล้ายๆคล้ายๆเริ่มมาแล้วไง
โอเคๆ
ว่าซื้อวันนี้ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่วะตอนนี้นะ เนี่ยพอดี
ซื้อตรงไหนก็ไม่เจริญทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย
ไป มาเร็วๆหน่อยไม่ได้60แล้วนะ60แล้วนะเดี๋ยวขึ้นข้างๆได้นะ
<chuckles>
แล้วตัวสีดาวไม่อยากได้ตัวอะไรนะโอ้โหตันแล้วมั้งเนี่ย
หาตีเลยไอ้สัส
แต่ก็ได้เม็ดนี้มา2เม็ดเนี่ยตา
เฮ้ยแล้วมันต้องไปปลดกลุ่มดาวก่อนไหมถึงมันจะให้เป็น5อันอะ
นี้ได้ เด้อะไรยังไงนะ
กลุ่มดาวไอ้ตัวกีตาร์เมื่อกี้ต้องไปปลดให้มันตันก่อนเปล่าเวลาได้ตัวซับมันจะได้
อ๋อ ใช่นะเดี๋ยวไปดู
หรือเปล่า
คุณพูดมีเหตุผลนะเนี่ยคุณบิ๊ก
เออผมเป็นคนมีเหตุผลอยู่แล้วผมว่า
เฮ้ยเอาตันพอดีเลย
ยังไงเออแต่ถ้าเกิดอยากรู้ก็ไม่ต้องปลดอะไปลองดูอะ
ไม่อยากรู้ดิเฮ้ยไอ้เหี้ยผม
นี่เท่าไร 70เปล่า
เตรียมนี่มาขัดดวงนี่หว่าลืมเลยเอาตัวนี้ก่อนแล้วเนาะ
เออว่ะอะเดี๋ยว
ไป
กีตาร์อีกเปล่า
อุ้ย กระดิก
อ้าวเด็กคุณดิ
เด็กเรียนผมเองอะ
ขัดดวงเสีย
ขัดแล้วขัดละเอียดเลยขัดซะละเอียดเลย
<clears throat>
70ป่ะน่าจะ70ป่ะนะ
เออ
โอ้
ยังอีก
ได้ลุ้นตัวเดียวแล้วแหละอย่าให้มันหลุดก็พอละ
หลุดนี่น่าจะบันเทิงอยู่นะ
ดิ
ไม่น่ามีไม่น่ามีปัญญาเปิด
ไม่ไหว
<laughs>
โอ้เนี่ยรอบหน้า80น่าจะออกนะคิดว่า
เหี้ยเดี๋ยวคุณเตรียมมาถึงการันตีหนึ่งพอดีอะเนี่ยคุณบอล
ใช่ เตรียมมาแค่นั้นแหละหมด เนี่ยอันนี้ก็70ไป80น่าจะออกนะ
เย้
ไป มาแล้ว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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมอ
ขอร้อง
เสื้อฉิงไป
อย่าให้ผิดหวัง ตกใจหมดตกใจหมดเลย
เฮ้ยตกใจ
อุ้ย โอ้
ไม่หลุดเลท เฮ้ยปลดกลุ่มดาวด้วยโอ้โห ดี
โอ้โห เฮียหลุดทุกตู้เลยเหรอตรงนี้ก็หลุดมีตู้เฮียอะไรเนี่ย <laughs> มึงมาได้ไงเนี่ย17
แรก
เม็ดว่ะ ขอแค่มันทอง
ร้อยแตก
อันนี้5 เม็ด เอาไป
เปิดเหี้ยเจ๊งทุกตู้บ้า
โอ้โหไม่เหลือให้เคี้ยวเลยเหรอเนี่ย
<chuckles>
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหแกกเลย
เรียกว่าเกลี้ยงเลยว่ะ
เอานะอย่างน้อยรอบหน้าถ้า5ดาวออกก็การันตีนะ
ผมไม่ได้เล่นเหรอเนี่ยแหมว่าจะทำคลิปรีวิวซะหน่อย
อยู่เหี้ยอะไร <chuckles>
อาจจะได้มี EP 2นะแต่เดี๋ยวขอเวลาไปเก็บก่อนสักประมาณเดือนหนึ่งไหม
เดือนหนึ่งตู้ออกแล้วไอ้เหี้ยตู้อยู่กี่วัน
ตัวอยู่13 วัน มารอบ2ไปเติมมาเรียบร้อยแล้วบิ๊ก
มันเพิ่งผ่านมาไม่เท่าไหร่เองนะเนี่ย
<laughs> เหลือคูณ2อยู่หน่อยนึงไงก็เลยเอาซะหน่อยก็ได้มาอีก20 โล
น้อยจังวะ
<laughs> โลอันเก่าก็เป็น40เลยนะมาเปิดดีกว่า มึงมาเร็วๆได้ไหมนะโอ้ มันคงไม่ทำกันรุนแรงขนาดนั้นนะเกมเนี้ย
อันนี้รอบท้ายไปแล้ว
เราตายแล้วหมดแล้วเนี่ย โอ้ จะทองก็ไม่ทองอีกนิดนึง
<chuckles>
โอ้ไอ้เหี้ยขาด2 เม็ด
เอาไงจะเก็บหรือจะเปิดเลย
น่าจะเก็บวะแบบเปิดเลยไม่น่ารอดอ่ะ
เหรอ
นั่งขุดกัน <laughs> ขุด จากไหนได้อีกวะ300 300เฮ้ย
เป็นทุรักทุเลจังวะเนี่ย
เนาะเหนื่อยเลยแต่เกมนี้พวกเติม C6 มันเติมไปได้ไงนะ เอ้ยรอรับโอ้ โอ้ โอ้ หน้าชา
เกลี้ยง
เกลี้ยเลยขุดไม่ไหวแล้วอ่ะเมื่อกี้ขุดหมดแล้วนะ พอ มารอบ3
เออก็ยังผ่านไปไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานเท่าไหร่ไป อ๋อโอเคไป Nope. เดี๋ยวได้หมด
เนี่ย แตกปะเนี่ยแตกปะเนี่ย
เอ
เฮ้ย
อ
โอ้
โหเยอะจริงนะเนี่ย
เท่านั้นไหนเหี้ย
<laughs> ออกเร็วๆมันก็ได้นะ โอ้โห60 70มาเป็นกิวกาเมสเลยไปเกตเอาบาบิโลนเลยอ่ะทำไมมึงไม่คุยกับกูเลยวะฮัลโหล
เออนั่งให้กำลังใจอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
อ๋อโอเคครับโอเคครับมาแล้วรอบเนี้ย
เออมาแล้วเว้ย
กี่ตัววะ3ตัวหรือเปล่า
<laughs> อันนี้โลเท่าไหร่โลเท่าไหร่
เนี่ย72
อ๋อ เย้โอ้โหดีใจจังเลยนะ
ก็มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห กล้าอวดได้เฮีย เย้ได้แล้ว
โอเคก็ออกง่ายนะครับตัวนี้ชิวๆเห็นไหม
เฮียดูบี
<laughs> ชิวๆครับชิวๆตัวนี้แบบใครอยากเปิดก็ไปลองเปิดนะเนี่ย Holy Water เป็นไงกินทีได้เลย
กินทีไอ้เฮียแทบหมดอะ
<laughs> อ๋อแบบหมดตู้ได้ทุกตัว
ไอ้เฮียตังค์แทบหมดอะแทบหมดบัญชีไอ้เฮีย
元気出してよ。
冥王牽制へと火炎よ、燃やし尽くせ。無駄だ。行くぞ。逃がさぬ。散れ。無駄だ。逃がさぬ。くだらない。西洋鍋。偉業を見届けよ。判決を下す。無駄だ。行くぞ。くらえ。はっ。疑似用か。無駄だ。行くぞ。
みんなを守るからね、バーバラ。
くらえ。はっ。くらえ。
疑似用。行くぞ。わめくがいい。ここだ。ここだ。ここだ。
คนมันเลยสัตว์